เดี๋ยว กินได้ก่อนสั่ง
เมื่อกี้ต้มอะไรอีกถุงนะ
ใช่ค่ะต้มมะระ
ต้มมาละ
หมูชมวงเอ้ยไม่ใช่หมูชมวง ไอ้อะไรวะพี่คะข้าวราดค่ะราดข้าวนะคะพี่สักครู่นะคะ ต้มยำ ต้มมะระ เนี่ยพี่ ยอด
แกงนี้ก็น่ากิน
ต้มยำมะระเนี่ยใส่จ้ะ
ปลาอะไรอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นปลาไฟแดงทอดขมิ้นจ้า
แสดง ถูกมากเลย
ก็เดี๋ยวมันยังไม่ดีเลยเดี๋ยวนิดนึง ใครยังไม่ได้สั่งพี่ละ
เราเขาเอาต้มมะระเอามาก่อน
3 ถุง 120ครับ
ดีมาก
แกงเขียวหวานไก่นะเดี๋ยวไปกิน
หกกระป๋องนี่หมึกก็พ่อค้า
นี่ครับ นู่นไงพี่เอาอีกถุง เห็นแต่น้ำ
ใหม่ๆข้างหลัง
เอาน้ำไปก่อน
กับอะไรคะ
แกงไตปลา
แกงหมูไตปลา สามอย่างเหรอคะ
อะไรครับ กำลังต้มมีอยู่นะพี่ในนู้นมีเปล่า
เอาหมึกยัดไส้ใช่ไหม
ไม่ตกแต่ว่า
แกงกับไตปลานะครับ
หมึกยัดไส้ก็น่ากิน เอาหมึกยัดไส้ป่ะเอาปลาหมึกเนื้อนึง เอาปลาหมึกถุงนึงครับอะฮะ
มีไหม
อ้าวก็ให้แบงค์20ก็เลย
ต้มผักกาดดอง อันนี้ต้มมาใหม่ ต้มผักกาดดองอะไรนะ
ข้าวสวยหนึ่ง
ข้าวสวยหนึ่ง90 บาทครับ
ตรงนี้นะ ตั้งนานไม่ได้
มีอะไรบ้างจ๊ะ
แล้วมันนี้หมดแล้วหมดยังไม่หมดยัง รอเอานี้เนี่ย
เท่าไหร่
สอง
ใส่ถุงไหม
ต้องเอาปลาหมึกถุงนึง ข้าวเยอะมาก
จะไม่พอค่ะ
พี่สั่งไปก่อนไหม
เดี๋ยวกลับเอาได้ไหมคะกำลังต้มใหม่เดี๋ยวตักมาให้ก็ได้ค่ะ
อ่า
พี่จ๋าตะกี้โทษทีเอาอะไรคะปลาดุก
เอาอันนี้ก็ได้อันนี้นะเดี๋ยวรอ
ปกติ
เอาข้าวราดอันนี้ ข้าวราดอันนี้
ใช่ ว่างมันเข้า ไม่แน่นมาก
แล้วเอาอันนี้ก็ได้เอามาละก็ได้แทน ขายดีมากเลย ร้านเข้ามารีวิว YouTube อะ สรุปคนบรรยากาศคนลงซื้อ
เอาข้าวราด